สวัสดียามเช้าครับ นะครับยามเช้าจากจังหวัด กระบี่ 31 องศา นะครับบางจังหวัด 43 องศาเช่นอะไรลำปาง โอ้ยอยู่กันไหวเลยครับระหว่างเดินทางนะครับอันนี้จากกระบี่จะ <coughs> ไปทุ่งสง นะครับอยู่ระหว่างเดินทางนะครับ แสงแดดก็จ้าแต่เช้าเลย นะครับ นะครับระหว่างเดินทางก็แสงจ้านะครับสัญญาณอะไรชัดกันไหมครับแชร์แล้วครับนี่ก่อน สวัสดีครับทุกคนครับแม็กกี้อยู่อะไรหัวหมาก <coughs> มีคนอะไรเอาใบ อะไรมา อะไรเอามาจำนองกับเราควรทำสัญญา อะไรยังไงเนี่ย นะครับจำนองต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะโอ้โหนะครับรถอันตรายนะ ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนนะครับ ถ้าจำนองนะ เอามาวางเฉยๆเนี่ยเขาไม่เรียกว่าจำนองนะ เขาเรียกว่าเอามาให้ยึดถือไว้ภาษากฎหมายเพราะฉะนั้นเวลาผิดนัดผิดอะไรต่างๆเราจะไปยึดไปอะไรก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครปล่อยเงินกู้ นะรับจำนองรับจำนำอะไรต่างๆนี่ก็ต้องไปทำกันที่สำนักงานที่ดิน นะครับแล้วก็คิดดอกเบี้ย ได้ไม่เกิน15%ต่อปีของต้นเงินที่เขาเอามาจำนองหรือขายฝากนะครับ จะไปคิดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ นะถ้าเราไปคิดดอกเบี้ย2% ต่อเดือนอย่างเงี้ย นะครับเราปล่อยเงินกู้แบบนี้เราก็ต้องติดคุกติดตาราง2 ปีนะ เขามีกฎหมายเขาเรียกกฎหมายห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา นะครับอย่าไปเรียกเกินอัตรานะ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.เทิดศักดิ์นะท่านอยู่เชียงใหม่เป็นไง43 องศาแล้วนะ ดร.เทิดศักดิ์ก็จะเป็นยูทูบเบอร์นะที่จัดรายการทางด้านการเมืองนะ รัฐบาลแห่งชาติใครจะได้เป็นรัฐบาลก็ลองไปดูของดร.เทิดศักดิ์นะ ของผมนี่ไม่ใช่เป็นนัก วิเคราะห์วิจารณ์การเมืองนะ <coughs> ของผมนี่จะเน้นเรื่องตัวบทกฎหมาย นะครับนะ เพราะฉะนั้นใครรับจำนองคิดดอกเบี้ยเกิน15%มันก็ไอ้ส่วนเกินมันก็บังคับไม่ได้นะ ขายฝากเหมือนกันนะคิดค่าสินไถ่ก็ เรียกผลประโยชน์ไม่เกิน15%เหมือนกันนะฮะ ในวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่มีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องขายฝากที่ดินเพื่อเกษตรกรรมแล้วก็ ขายฝากที่ดินสำหรับอยู่อาศัยนะครับ นะมีผลใช้บังคับวันนี้แล้ว นะครับเมื่อเช้านี้ผมเห็นเขามีการโพสต์กันทางโซเชียลนะ ก็หมายความว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปกฎหมายขายฝากมีผลใช้บังคับเนี่ยบุคคลธรรมดาที่ <coughs> ไปขายฝากที่ดินเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าเพื่อเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย กฎหมายกำหนดว่าใน สัญญาขายฝากนั้นก็ต้องมีการระบุชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์และรายละเอียดของทรัพย์ที่ขายฝาก ระบุเกี่ยวกับ นะราคาที่นำมาขายฝากระบุค่าสินไถ่ระบุวันโอน <coughs> ต้องระบุรายละเอียดลงในสัญญาขายฝากให้ครบถ้วน นะครับของเดิมนี่ส่วนใหญ่จะไม่มีการระบุราคาที่ขายฝากราคาสินไถ่ไม่มี นะจะใช้วิธีการแบบมั่วอย่างเดียว นะของเดิมนะเอาเงินไป500,000แต่ว่า จดสินไถ่ไว้1 ล้านอย่างเงี้ย นะครับเป็นการเอาเปรียบประชาชนจนเป็นที่มาของบิ๊กโจ๊ก นะไปยึดที่ยึดทาง นายทุนกลับมาเป็นของประชาชนจำนวน ผมว่าหลายพันล้านนะครับทั่วประเทศนะบิ๊กโจ๊กผลงานแกตอนนี้แกก็โดนเด้งไปแล้ว นะไม่รู้ว่าแกไป ทำผิดอะไรร้ายแรงนะฮะได้โดนเด้งไปนะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็นะ ผลประโยชน์ไม่เกิน15%ส่วนที่เกินก็บังคับไม่ได้เหมือนกันนะฮะ นะกฎหมายใหม่มันก็จะทำให้การขายฝากเนี่ยเป็นธรรมกับเกษตรกรและก็พี่น้องประชาชนมากขึ้นนะครับ นะและคดีพวกนี้ก็จะเป็นคดีผู้บริโภค นะขึ้นศาลยุติธรรมนะครับ อันนี้คือกฎหมายใหม่ที่บังคับในวันนี้ผมยังอ่านไม่ละเอียดหรอกแต่ฟังดูสรุปประมาณนี้ แต่เดี๋ยววันไหนว่างๆก็จะอ่านให้ละเอียดแล้วนำมาเล่าให้ฟังก็เริ่มมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครที่ เกษตรกรเอาสวนเอาไร่เอาท้องนาไปขายฝากเนี่ย กฎหมายใหม่ก็วันนี้ก็ นะมีผลแล้วนะครับ
เอ้า
วันนี้มีผลแล้วก็คือว่าต้องระบุรายการให้ครบถ้วน นะต้องไม่เอาเปรียบ
อ๋อ
นะ เปรียบชาวไร่ชาวนาประชาชน
ไอ้
นะครับแล้วก็
โคตร
การขายฝากก็ต้องทำเป็นหนังสือแล้วก็ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน
โอ้อะไรวะ
นะครับเข้าใจนะฮะอันนี้คือกฎหมายที่จะออกในวันนี้ กฎหมายเยอะวันนี้นะ กฎหมายอีกฉบับนะครับ นะครับกฎหมายอีกฉบับที่ออก นะครับก็คือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานจริยธรรม นะครับ นะมาตรฐานจริยธรรมนะ มาตรฐานจริยธรรมก็คือกำหนดนะรู้สึกว่าจริยธรรม7ประการนะ ผมอ่านคร่าวๆนะ อันดับแรกก็ต้องเทิดทูน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ การปกครองระบอบประชาธิปไตยต้องมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพราะนั้นใครที่ ต่อต้านสถาบันกษัตริย์หรืออะไรต่างๆนี่ก็จะผิด จริยธรรมเป็นข้าราชการไม่ได้ ก็ต้องมีการดำเนินคดีฟ้องร้องอะไรกันยังไงกันว่ากันไป <coughs> นะครับที่ผมอ่านคร่าวๆนะ แล้วก็ต้องทำงานเพื่อส่วนรวมไม่ใช่เพื่อส่วนตนอะไรต่างๆนะ คือกฎหมายจริยธรรมเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นแค่เรื่องศีลธรรมไม่มีสภาพบังคับ เป็นเรื่องนิสัยส่วนตัวของคนแต่กฎหมายใหม่นี่ถ้าเกิดทำผิดจริยธรรมแล้วมันก็จะกลายเป็นผิดกฎหมาย นะมีสภาพบังคับถูกดำเนินคดีทั้งทางวินัยดำเนินคดีอื่นๆอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวผมจะไปอ่านมาให้ นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำอะไรไม่ได้กระทำอะไรเพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนก็ผิด นะครับ นะผิดจริยธรรมพอผิดจริยธรรมนี่ก็ นะ ก็จะผิดกฎหมายผิดกฎหมายก็อาจจะโดน157หรืออะไรยังไงทำนองนั้นนะเดี๋ยวไปอ่านมาให้อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า มีกฎหมายใหม่เกี่ยวกับเรื่อง มาตรฐานจริยธรรมของข้าราชการ นะ ปัจจุบันเห็นไหมบางคนพูดจาไม่ดี นะ ทำอะไรต่างๆเขาเอาแต่เรื่องประโยชน์ส่วนตัวแต่ปรากฏไม่มีกฎหมายที่จะเอาผิดได้แต่กฎหมายปัจจุบันนั้นสามารถเอาผิดได้แล้ว เพราะผิดจริยธรรมคือผิดกฎหมายแล้ว ผมเคยทำคดีนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องจริยธรรมของแพทย์เนี่ย นะเรื่องหมอฟันเนี่ยนะก็ปรากฏว่า หมอฟันทำผิดจริยธรรม นะครับ แต่ศาลบอกว่าการผิดจริยธรรมไม่ได้เป็นการผิดกฎหมายเพราะนั้นการกระทำของจำเลยจึง ไม่ใช่การกระทำละเมิด คนไข้ฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนไม่ได้ เนี่ยผมเป็นทนายหมอเนี่ยเล่าให้ฟัง นะครับ เขาจัดฟันแล้วเขาก็ไม่ได้ทำการเอ็กซเรย์ก่อนที่จะมีการจัดฟัน ซึ่งตามหลักทางการแพทย์แล้วเนี่ยการจะจัดฟัน ดัดฟันก็ต้องเอ็กซเรย์ก่อนว่า สภาพของปากสภาพของฟันเดิมมันมีลักษณะ เป็นอย่างไรเพื่อความปลอดภัยในการรักษา แต่ปรากฏว่าทันตแพทย์คนนี้ที่ผมทำคดีเนี่ยเขาดันไม่ได้ เอ็กซเรย์ก่อนทำการดัดฟัน <coughs> คือทำอะไรกันแบบมักง่ายการกระทำดังกล่าวจึงถือว่าเป็นการ ละเมิดจริยธรรมทางการแพทย์แต่ไม่ได้ผิด จรรยาบรรณอะไรร้ายแรงก็โดน เขาเรียกอะไรว่ากล่าวตักเตือนหรือทำทัณฑ์บนไว้นะฮะ โดนลงโทษทางจริยธรรม <coughs> นะครับซึ่งศาลตัดสินว่าผิดจริยธรรมไม่ใช่ผิดกฎหมาย แต่ กฎหมายใหม่เนี่ยนะครับ ผิดจริยธรรมก็ผิดกฎหมายแล้ว นะครับก็ดีเหมือนกันนะครับที่ออกกฎหมายแบบนี้มานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าข้าราชการคนไหนที่มันดูแล้วมัน ไม่มีคุณธรรมเอาแต่ได้หน้าด้านอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ FC ฟังแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ ก็แชร์ไปนะครับ แชร์ไปแชร์ไปนะครับ นะแชร์ไปนะครับ น่าจะจริยธรรมมี7ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะลองดูซิว่ามีอะไรยังไงนะ นะครับผมก็ดูคร่าวๆนะครับเมื่อเช้าตื่นมา7 โมงตื่นมาสายหน่อย นะครับนะฮะ ว่าจริยธรรมมีอะไรบ้าง7ข้อ นะเดี๋ยวจะไปดูให้ละเอียดเดี๋ยวลองเปิดดูนะ วันนี้มีคนขับรถสบายๆเนี่ยคนขับรถก็นะขับสบายขับนิ่มใจเย็น ถึงที่หมายแน่นอนนะบางคน ให้ขับรถถึงแน่ครับถึงวัดนะถึงวัดถึงโรงพยาบาล นะถึงคุกอะไรเงี้ยอันนั้นไม่ไหวนะ อันนี้เขาขับรถใจเย็นสบายนะฮะ <coughs> นะครับอันนี้ก็เรื่องของกฎหมายใหม่ๆที่ออกวันนี้นะ แล้วก็มีกฎหมายอื่นๆออกอีกเยอะ ยุคคสช.ในกฎหมายออกเยอะ นะเยอะแยะมากมายนะฮะ นะครับสารพัดเรื่องนะฮะ มาต่างจังหวัดจะให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจอดรถจอดลาถ้าเราไม่ดับเครื่องนะครับหรือว่าเราเอากุญแจคาไว้ที่มอเตอร์ไซค์หรือรถปิกอัพ นะครับถ้าเกิดรถเราหายไปเนี่ย พร้อมกับกุญแจเนี่ยบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะถือว่าเราประมาทร้ายแรงนะ ผมไปต่างจังหวัดส่วนใหญ่คนต่างจังหวัดเวลาจอดมอเตอร์ไซค์เนี่ย เขาก็จะ คากุญแจไว้ นะครับคากุญแจไว้ที่รถคนร้ายมาถึงก็สตาร์ทเครื่องไป พร้อมกุญแจถ้ากรณีดังกล่าวเนี่ยบริษัทประกันไม่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพราะถือว่าเป็นการประมาทร้ายแรง นะ ประมาทเลินเล่อร้ายแรงก็หมายถึงว่าไม่ได้ใช้ความระมัดระวัง เลยแม้สักนิดถ้าใช้ความระมัดระวังรถก็จะไม่หายนะครับนะอันนี้ก็คือความหมายของการประมาทร้ายแรงเหมือนการขับรถฝ่าไฟแดงอะไรทำนองเนี้ย พวกนี้ก็ร้ายแรงนะ นะเวลาฝ่าไฟแดงไปชนใครนี่ก็ได้รับโทษสถานหนักถ้าบาดเจ็บสาหัสก็ติดคุกนะ ถึงแม้รับสารภาพก็ติดคุก1 ปี ผมทำคดีพวกนี้มาแล้ว นะยกเว้นมีการชดใช้ค่าเสียหาย ได้สัดส่วนกับความเสียหายอันนั้นก็อาจจะรอการลงโทษ นะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะ มีหลายคนถามว่าวันนี้นะครับเป็นวันทำงานไม่มาทำงานได้ไหมถ้าไม่มาทำงานก็เท่ากับละทิ้งหน้าที่การงานนะ ถ้าเกิดว่าการไม่มาทำงานการละทิ้งหน้าที่เนี่ย แล้วเกิดความเสียหาย ร้ายแรงกับนายจ้างนายจ้างก็เลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าจ้าง เป็นไปตามกฎหมายแพ่งนะไม่ใช่เป็นไปตามกฎหมายแรงงาน เพราะฉะนั้นบางคนนะครับ นะวันนี้ถึงเวลาทำงานก็เบี้ยวไม่มาซะ ยังนั่งกินเหล้าไม่จบนะ ระวังนะครับกลับมาโดนนายจ้างเลิกจ้างได้เลยนะครับถ้าเขาเสียหายร้ายแรง นะครับเลิกจ้างตามกฎหมายแพ่งไม่ใช่เลิกจ้างตามกฎหมายแรงงาน ถ้ากฎหมายแรงงานก็คือต้องขาดงาน3 วันติดกันโดยไม่ได้ลาหรือไม่ได้มีเหตุผลอันสมควร นะครับ เช่นอ้างว่ารถเสียอะไรเงี้ยไม่มีเหตุผลอันสมควร นะรถเสียก็รถคันอื่นมาได้นะครับ มือเท้ายังเดินได้ นะครับเข้าใจนะครับ ยกเว้นเจ็บป่วยอะไรก็อีกเรื่องนึง นะครับ <coughs> เคยมีคดีนะครับผมทำนะคดีแรงงานนะขาดงานเกิน3 วัน พอวันที่5ที่6นายจ้างมีหนังสือไปถึงบ้านบอก เลิกจ้างเนื่องจากละทิ้งหน้าที่เกิน3 วันติดต่อกัน ปรากฏหลังจากนั้นประมาณสัก10 วัน ญาติของลูกจ้างโทรมาบอกว่าตายไปแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกจ้างยังไม่มาทำงานเนี่ยเกิน3 วันเนี่ยไม่ต้องรีบเลิกจ้างหรอกครับโทรไปถามว่ามันตายหรือยัง นะครับ อาจจะโดนขี้เมาขับรถชนตายไปแล้วก็ได้อย่าเพิ่งไปเลิกจ้าง นะหรือไม่ก็ นะครับ ไปดูว่าเขาติดคุกอยู่หรือเปล่า นะครับถ้าติดคุกอยู่เนี่ยศาลฎีกาบอกว่า นะมีเหตุจำเป็นไม่สามารถมาทำงานได้เพราะยังอยู่ในคุกอยู่ นะครับไม่ถือว่าละทิ้งหน้าที่การงาน นะครับมีหลายคนเมาแล้วขับติดคุกอยู่ครับ นะติดคุกอยู่ก็มาทำงานไม่ได้ถือว่ามีเหตุอันสมควรเพราะติดคุกอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครมาทำงานไม่ได้ก็ เข้าไปอยู่ในคุกจะได้มีข้ออ้างได้ นะครับ เจ็บป่วย อ้างได้ครับ นะเข้าใจนะ มีเรื่องอะไรต่อนะครับ คดีความต่อไปที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีคนร้ายงัดห้องนักศึกษาจับหมากดน้ำ นะครับ จนตายเลยนะครับเพราะหมามันเห่า นะฮะการจับหมากดน้ำก็คือการทารุณกรรมสัตว์ นะโทษจำคุก2 ปีการบุกรุกในเคหสถานก็ จำคุก5 ปี ลักทรัพย์ในเคหสถานก็ จำคุก5 ปีนะฮะ นะครับ ลักทรัพย์ในเวลากลางคืนก็5 ปีถ้าลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในเคหสถานด้วย อันนี้ก็จำคุก7 ปี นะครับ นะฮะ นะครับนี่แหละครับเขาเลี้ยงหมาไว้นะครับ อันนี้คนร้ายเข้าไปงัดห้องเขา ก็จับหมากดน้ำเลยแหม ทำไมเป็นคนดีอะไรขนาดนี้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะชิงหมาเกิด นะฮะ นะครับนะฆ่าได้แม้กระทั่งหมา นะครับ นอกจากนั้นก็มีกฎหมายใหม่ๆเยอะนะเมื่อวานนี้ก็มีกฎหมายตำรวจศาล นะก็อย่างที่บอกนะตอนนี้ศาลมีตำรวจแล้ว190 วัน ใครไม่มาศาลพยานศาลใครมีหมายจับตำรวจไม่จับตำรวจศาลก็จะไปคอยบี้ จับถึงไหนแล้ว ให้ส่งความคืบหน้าในการสืบสวนจับกุมมานะตัวคนร้ายอยู่ไหน จำเลยหนีหมายจับผู้ต้องหาหนีหมายจับ นะครับหรือว่าใครแกะกำไลเท้าออกไป แล้วก็ไอ้พวกเสพยาทั้งหลาย หนีคุมประพฤติต่างๆเนี่ย นะตำรวจศาลก็จะไปตามจับ นะไปตามจับเสร็จแล้วก็จะแจ้งโรงพักเรียกผู้กำกับมาสอบถาม ว่าคุณได้ดำเนินการสืบสวนจับกุมไปถึงไหนแล้วถ้าไม่มีความคืบหน้าก็อาจจะร้องเรียน ผู้บังคับบัญชาให้ลงโทษทางวินัยว่าไม่ยอมจับคนร้ายมาส่งศาล นะครับนะตอนนี้มีตำรวจศาลแล้วนะ ศาลก็จะมีอำนาจเยอะนะครับหลายอย่างนะ นะครับ เนี่ยแหละครับก็จะทำให้ดีขึ้นนะ90 วันนี้จะมีตำรวจศาลแล้วนะ หน้าที่ของตำรวจศาลนะครับก็คือ1รักษาความสงบ ป้องกันปราบปรามอะไรเยอะแยะมากมายนะ หลายอย่างนะฮะ นะครับตำรวจศาล รักษาความปลอดภัยคุ้มครองรักษาฝ่ายตุลาการลูกจ้างนะ ปฏิบัติตามคำสั่งศาลในการแจ้งให้ตำรวจจับ เนี่ยคนที่หนีประกันคนที่หนีหมายจับทั้งนั้นนะฮะ นะแล้วจับตัวเองก็ได้ นะครับนี่ครับนะ เพ <coughs> ราะฉะนั้นต่อไปนี่ก็พวกหนีประกันอะไรก็จะลำบากครับ บุตร นะครับจะมาพบพนักงานสอบสวนปอท.ตอนเช้านะฮะ เลขาธิการ พรรคอนาคตใหม่ นะครับมารับทราบข้อกล่าวหา นะครับรับทราบข้อกล่าวหากรณีถูกกล่าวหาว่าดูหมิ่นศาล <coughs> ดูหมิ่นศาลก็คือการสบประมาทเหยียดหยามศาลทำให้ศาลดู นะศักดิ์ศรีน้อยลงนะฮะ นะครับในการอ่านแถลงการ หลังจากศาลยุบ เนี่ย พรรคไทยรักษาชาตินะ ก็มาดูกันต่อไปนะครับก็รับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกก็ไม่ต้องประกันตัว นะหลังจากนั้นก็ต้องดูว่าพนักงานสอบสวนจะมีความเห็นควรสั่งฟ้องหรือไม่ แล้วก็ส่งไปอัยการในการจะฟ้องหรือไม่ก็ต้องดู ก็กระบวนการยังอีกยาวไกล นะครับเข้าพบตำรวจวันนี้นะครับ นะ แล้วก็มีผิดพรบคอมพิวเตอร์นำข้อมูลบิดเบือนข้อมูลเท็จอะไรก็ว่าไป นะครับนะวันนี้ก็ต้องดูนะครับว่าปิยบุตรจะเป็นยังไงนะครับนะ นะครับ อันนี้ใครฮะ นายสุทิน นายสุทิน พูดถึงเรื่อง save ปิยบุตร นะ นายสุทินก็เป็นฝั่งตรงข้ามกับปิยบุตรบอกว่า save ปิยบุตรอะไรกันเรียกว่า save ส้นตีน นะครับว่ากันไปก็ใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะรุนแรงครับ เดี๋ยวนี้ครับคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มนุษย์ลุงหลายคนเนี่ยก็พูดจากันไม่สุภาพ ก็ธรรมดาครับต้องเอามันไว้ก่อน นะถ้าพูดจาแบบมันๆพูดจาสุภาพนี่มันก็จะไม่ค่อยจะมัน ว่ากันต่อไปนะ ศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมรับไม่รับคำร้องกกต.ชี้ขาดสูตรคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์ก็ดูนะครับวันนี้ว่าศาลจะว่ายังไงนะครับ เพราะว่ากกต.แกไม่ยอมคำนวณปาร์ตี้ลิสต์ นะพอไม่ยอมก็กลัวติดคุก ก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญเลย โดยทั่วไปศาลรัฐธรรมนูญมันไม่มีหน้าที่มาเป็นที่ปรึกษากกต.นะ จริงๆแล้วเนี่ย นะ การที่จะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความมันต้องเป็นกรณีที่เขาเรียกว่ามีข้อโต้แย้ง ระหว่างองค์กรหรืออะไรต่างๆนะถ้ามันไม่มีข้อโต้แย้งเลยเป็นแต่เพียงความไม่มั่นใจ ของกกต.เนี่ยมันไม่น่าจะส่งศาลรัฐธรรมนูญได้นะแต่ก็ว่ากันต่อไป ประเทศไทยมันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ดูแล้วมันไม่น่าทำได้แต่มันก็ทำได้ นะก็ว่ากันต่อไปนะครับ นะครับอันนี้ก็ดูกันต่อไปว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าจะใช้สูตร 70,000 คะแนนต่อปาร์ตี้ลิสต์1คนหรือ 30,000 คะแนน นะครับ นะสสปาร์ตี้ลิสต์จะมากกว่าสสพึงมีหรือไม่เพราะบางคนได้คะแนนสสพึงมีแค่